ครับวันนี้ก็จะมา นำเสนอจอนะครับ อันนี้เป็น CRV Gen 2 เนี่ยผมก็ตั้งไว้หมดแล้วล่ะครับ มันก็ไม่มีอะไร ถ้าจะพับก็แค่กด แล้วก็เลือก เอาออกมาข้าง เน็ตผมช้าหน่อย ไม่ได้ต่อเน็ตบ้านพอดีต่อจากมือถือไว้ เข้าอันนี้เข้า LINE TV ดู อันนี้ก็เป็นพวงมาลัย control นะครับ ของผมแล้วมันตั้งฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว แต่บางอันมันตั้งไม่ได้อะ ของผมตั้งเรียบร้อยแล้วครับ มันก็ง่าย อันนี้ก็เพิ่งโหลด ไม่ทำอะไรเลย เน็ตมันช้าหน่อย
ครั้งแรกที่เครื่องปรุงผงและน้ำมันรวมกันเป็นซุปก้อน
ส่วนจอนี่มัน
I'm a lonely boy อยากให้เข้าใจหน่อย
ตั้งค่าความสว่างได้นะครับ จอ อันนี้พวงมาลัย control เราก็ปรับได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่างานมันตั้งมันปรับโหมดไม่ได้ มันไม่รองรับ เราก็ปรับมาโหมดสว่างได้ อันนี้ก็มืดได้
รับการกลับมาอีกครั้งของเป็นต่อ